ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่องปั๊มเลเวลนะครับ ก็โอเค ก็เครื่องปั๊มเลเวลนะครับจะใช้เตาไหนก็ได้นะครับมี3เตาให้เลือกนะครับซึ่ง เตาที่ แต่ละเตาก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นเตาเผาอาหารนะครับ มันก็จะ ก็เผาได้แต่อาหารนะครับแต่ว่ามันจะได้เลเวลน้อยกว่าเตาเผาแร่นะครับเตาเผาแร่เวลาปั๊มเลเวลนะครับเลเวลมันจะได้เยอะครับมันจะได้ ไวกว่าเตาเผาอาหารนะครับแต่ว่า แร่เราต้องไปหาขุดแร่มาใช่ไหมครับซึ่งก็นั่นแหละครับแร่มันก็จะได้มานะครับก็สำหรับใครที่แบบ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับต้องการเลเวลก็ผมก็แนะนำให้ใช้ เตาเผาอาหารนะครับก็เริ่มมีทรัพยากรมีที่ขุด fortune มีที่ขุด enchant อะไรแล้วผมแนะนำให้ใช้เตา เผาแร่นะครับโอเค ก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับก็ก่อนจะไปนะครับก็ขออธิบายเตานี้ก่อนครับเตานี้นะครับเผาได้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ามันจะเผาได้ช้านะครับซึ่งก็ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับไอตัวนี้ผมแนะนำแค่2ตัวนี้นะครับ ก็เตานี้เหมาะสำหรับเริ่มต้นนะครับ โอเคเราก็มาสร้างกันเลยครับ ก็ให้เราวางกล่อง2กล่องไว้นะครับ โอเคแล้วก็วาง hopper ด้านหลังกล่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราวาง เตาเผาที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นผมใช้เตาเผา อาหารนะครับหรือว่า smoker เอง ก็วางไปบน hopper นะครับ ก็อย่าลืมทำให้ hopper นะครับหันหน้าเข้ากล่องด้วยนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับก็วาง hopper ด้านข้างนะครับ โอเคให้มันหันหน้าเข้าเตานะครับ ก็จะเป็นการเติมเชื้อเพลิงนะครับก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเอา hopper นะครับต่อด้านบนเตาเลยครับ นี่ให้มันหันลงนะครับก็อันนี้จะเป็น ของที่เราจะเผานะครับ โอเค ก็วางด้านบนเลย ครับก็ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับ วางบล็อกด้านข้างตัวนี้นะครับตัวเตานี่ครับ แล้วก็วาง ลีเวอร์หรือว่าคันโยกนะครับวางไว้โอเค ถ้าเราโยกลีเวอร์ลงนะครับก็จะเป็นการทำให้แบบ ของที่มันเผาอยู่หยุดไหลนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมานะครับ เอา ผักเห็นมันฝรั่งก็เอามันฝรั่งมา ก็โอเคอันนี้เป็น ผมจะติด item frame ไว้นะครับเพื่อเป็นการบอกว่ากล่องนี้เป็น เชื้อเพลิงนะโอเคนี่ใส่เข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น จะใส่เป็นที่เผาอาหารนะครับ ก็ใส่ติดไว้ โอเค ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่เผามาแล้วนะครับ ผมจะใส่เป็น มันฝรั่งสุกนะครับ โอเค ของมันเผาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยิ่งมันฝรั่งหรือว่าของที่เราเผา สุกแล้วมาอยู่ในกล่องนี้เยอะนะครับ เลเวลที่สะสมอยู่ในเตาก็จะเยอะด้วยนะครับ ก็ สมมติว่าเราได้ประมาณ 5 stack มันฝรั่งแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กดปิด ไม่ใช่กดปิด กดเปิดไว้นะครับ กดโยกคันโยกลง แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็หยิบเอา มันฝรั่งนะครับ เราก็จะได้เลเวลเลยนะครับ
ครับก็โอเค ผมจะมาทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็ ของก็ไหลผ่าน hopper มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็โอเค ผมจะหยิบให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนกันเชียว โอเคครับ ครับก็ถ้ามันซ้อนกันเยอะๆนะครับ แล้วก็กดแช่ให้มันแบบให้มันขึ้นสีเขียวมานิดเดียว แล้วก็หยิบมานะครับ ก็นี่ครับเลเวลผมจาก 15 ขึ้นมาเป็น 39 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ หยิบอีกชิ้นนะครับ ก็เลเวล 50 แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แป๊บเดียวก็จะถึง100แล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ 70 แล้วนะครับ ก็เป็นบั๊กที่แบบ อำนวยความสะดวกสบายให้เราแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเตาที่ผมแนะนำนะครับ เป็นเตาเผาอาหารนะครับ เพราะว่า เตาเผาอาหารนะครับ ผมแนะนำให้ใช้แบบ เอามันฝรั่งมาเผานะครับ เพราะว่ามันฝรั่งนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราใช้ อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น Fortune 3 ขุดนะครับ มันจะได้เยอะมากเลยนะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับ เอา Pickaxe Fortune เอาอะไรที่มันเป็น Fortune ก็ได้นะครับ ไปเผา ก็จะได้ มาแบบได้มันฝรั่งมาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เอามาเข้าเครื่องเตาเผาให้มันเผาแบบเผาไปเยอะๆนะครับ แล้วเราค่อยมาปั๊มเลเวลนะครับ ยิ่งไหลเยอะนะครับ ก็ยิ่งได้เลเวลเยอะนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ